ถวาย
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่ง
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน
ทางเจ้าอาวาสนะครับจะได้ถวาย
Official ครับ พาชมบรรยากาศสดๆนะครับ
ผ้าไตร นะครับแล้วก็
วัดป่าบ้าน
ซองจตุปัจจัยนะครับ
ขนวนนครนะครับ ตำบลกุดกวาง
โดยคณะ
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ของท่านนายก
พี่น้อง
เก้าท่านนะครับ
ขณะนี้เวทีเฮา
นอกจากนี้ก็จะม
ก็ดำเนินการไปได้หลายเติมแล้วครับพี่น้องใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง
ี การถวายเครื่องไทยธรรมนะครับจาก ตัวแทนจากระยองสามท่านกรุงเทพหนึ่งท่าน
นี่ ทางด้านเอฟซีแฟนคลับ
แล้วก็คุณพ่อสำ
พ่อพ่อแม่แม่ ผู้แสผู้สาวผู้
คุณพ่อสมภารเทพชมพู
เดินทางมาจับจองพื้นที่กันเต็มครับ
คุณพ่อยงสุริยวงศ์แล้วก็คุณพ่อผู้ใหญ่บุญยวิทย์ คุณแม่ผู้ใหญ่สมบัติแล้วก็คุณพ่อเกษมสิวศรีนะครับจะเป็นผู้
เริ่มทยอยกันเข้ามาครับจับจองพื้นที่ครับ นั่งด้านบนก็มีครับ
ถวาย
ด้านบนก็มีเสื่อนั่ง
ซองบัตร
จับจองนะครับ
เครื่องไทยธรรมนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่สามขั้นตอนด้วยกัน
ด้านล่างก็เริ่มเข้ามากันหลายครับ
ลำดับแรกก็คือผ้าไตรผ้าไตรนี้เจ้าอาวาสจะเป็นผู้ถวายนะครับจำนวนเก้าไตร แล้วก็ลำดับที่สองจะเป็นซองปัจจัยนะครับก็จะเป็นคณะของท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดกว้างนะครับเก้าท่าน แล้วก็
พากันเข้ามาจับจองพื้นที่ครับพี่น้อง
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องไทยธรรมเครื่องเครื่องไทยธรรมนี้จะเป็น
ด้านบนก็
ตัวแทนนะครับจากจังหวัดระยองสามท่าน
เอ็มร้อยห้าสิบ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเฮาก็ตั้งบูธอยู่หน้าด้านบนนะครับ
กรุงเทพหนึ่งท่าน ต่อมาก็จะมี ตัวแทนในหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อสมภารเทพชมพูนะครับ
ทยอยกันมาครับจับจองพื้นที่กันหลายเติบครับ
ท่านก็เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้นะครับที่มีการก่อตั้งวัดแล้วก็
นี่
แล้วก็คุณพ่อสมยงสุริยวงศ์นะครับก็เป็นเจ้าของที่ดินที่ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้
มื้อนี้ก็ออกจากตัวอำเภอมาประมาณสิบกว่าโลนะครับ
เป็นที่ดินข้างเคียงอยู่ใกล้กันนะครับ
ออกจากตัวอำเภอมาอยู่ในวัดป่านะครับวัดป่าบ้านขนวนอยู่แถวแถวป่าเลยครับ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวแทนหมู่บ้านพ่อผู้ใหญ่บุญยวิทย์ทิพยะนะครับแล้วก็คุณแม่ผู้ใหญ่สมบัติโอดโอดพิมพ์นะครับก็จะเป็นตัวแทนของ หมู่บ้านขนวนทั้งสองหมู่บ้านพร้อมกันนี้ก็จะมีคุณพ่อเกษมสิวศรี
เป็นหมู่บ้านขนวน หมู่บ้านขนวน
นะครับเป็นตัวแทนของ
แต่ว่าที่ลง
อุบาสกอุบาสิกาชาว บ้านขนวนทั้งสองหมู่บ้านนะครับในการถวายเครื่องไทยธรรมให้กับพระพระสงฆ์นะครับหรือพระ
งานในเฮาเป็นขนวนนครนะครับ แต่ก็น่าจะแม่นแหละครับเพราะทางแยกออกมาเป็นบ้านขนวนนะครับ
พิธีธรรมในวันนี้นะครับ ในช่วงนี้ เมื่อ ในบริเวณพิธีพร้อมแล้วนะครับก็ท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมนะครับฟังพระคุณเจ้า
จับจองพื้นที่ซักลัก
สวด
ซักลักไว้ก็มีครับผูกเสือกไว้ก็มีพุ่นครับผูกเสือกฟางไว้ก็มีครับ
ถ้าถ้าพูดภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าสวดนะครับแต่ว่า ถ้าพูดภาษา
ซักลักไว้ก็มี
อย่างเป็นทางการก็เรียกว่าเจริญ
สุดยอดครับพี่น้อง
ชัยมงคลคาถา นะครับถ้าเป็นภาษาบ้านเฮากับสวดชยันโต
ด้านบนก็ยังมีนะครับด้านบนศาลา ยังเป็นศาลาอยู่นะครับยังบ่ทันเป็นอุโบสถครับ
นั่งได้ครับนั่งเป็นทีมก็ได้จะได้เวลาถ่ายรูปออกมาจะได้สวย
คาดว่า แล้วงานเพิ่นน่าจะสร้างอุโบสถนะครับ
ได้ สามท่าน ใส่เสื้อ
ด้านบนศาลาใต้ศาลาก็มีครับ
ระยองฮินี่มาเลยครับ ไทยนี่รักสงบแต่ไม่ขลาดโอ้ยมาเป็นทีมมาเป็นเซต
ยังทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
ระยองครับเชิญครับ แล้วก็จะขอตัวแทนสามท่านในการ ที่จะถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ
ตอนนี้ หันมาทางด้านเวทีเฮาครับกำลังดำเนินการครับ ขึ้นจอ แอล อี ดี นะครับขึ้นจอ แอล อี ดี ตั้งฟ้อหน้านะครับ คาดว่าอีก ประมาณ สองสาม ชั่วโมง สองถึงสามชั่วโมงนะครับ
สำหรับพิธีการในช่วงแรกนะครับหลังที่เมื่อ
ก็น่าจะเสร็จสรรพ
คณะสงฆ์พร้อมแล้วนะครับ
พร้อม ทั้งเบิดนะครับทุกระบบนะครับ
คุณพ่อทายกนะครับโดยคุณพ่อสมภารเทพชมพู นะครับภาษาที่ถูกต้องก็คือมัคคนายกนะครับ
ฟังพุ่นก็มีเด้ใต้ท้องรถนี่
ภาษาที่ถูกต้องคือมัคคนายกนะครับจะเป็นผู้
ฟังต้นไม้ต้นมะขามก็มีครับพี่น้อง เพิ่นมาจับจองพื้นที่กันครับ
กล่าวนำ นะครับในการไหว้พระรับศีล
ทยอยกันเข้ามาครับ
หลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดกว้าง นายพานุวัฒน์แหวนจันเพชรได้กล่าวได้อ่าน นะครับใบตราตั้ง เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้เรียนเชิญคุณแม่ผู้ใหญ่สมบัติโอดพิมพ์ ได้อ่านใบตราตั้งเจ้าอาวาสนะครับในลำดับที่สอง เมื่ออ่านเสร็จ คณะสงฆ์ก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถา นะครับหลังจากนั้นเสร็จพิธีก็จะได้ถวาย จะเป็นไปซองปัจจัยและก็เครื่องไทยธรรมตามลำดับนะครับ
ตั้งห้านมิก
เดี๋ยวผมจะได้เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีมงาน มันคือได้น้ำแข็งวะ
ตอนนี้พระพิธีธรรมนะครับคณะสงฆ์ก็เตรียมพร้อม ดาญาติโยมนะครับญาติโยมที่ต้องการจะร่วมพิธีในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญด้านบนนะครับด้านบนศาลาได้เลย
มันมืนพ่อพ่อยืนยืนยืน
นะครับ
ยืน
พระพิธีธรรมชุดแรกจะเป็น
มันมืนมันมืนหมอง
เก้ารูปนะครับ เก้ารูป
อย่าเฝ้าถอยมายืนมาเทิงสิ
ชุดที่สอง หลังจากที่พิธีเสร็จก็จะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้
คนคนคนยืนอยู่นั่น
เจริญพระพุทธมนต์ในช่วงเย็นเป็นลำดับถัดไปนะครับ
พ่อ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  งานเขาแล้วครับ บ่ได้บ่ได้มันสิลง พ่อพ่อรถไถอยู่ใกล้
ในการ
ใส่รถไถดึงขึ้นนิดเดียวก็ขึ้นครับบ่ได้ลมนะครับพี่น้องมันมืนครับ
เจริญชัยมงคลคาถา นะครับ
มันมืนครับกับรถไถซอยกระตุกหน่อยเดียวก็ไปแล้วครับ
ซึ่งลำดับนี้ เมื่อ พระคณะสงฆ์พร้อมแล้วนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อสมภาร
รถลำโพงเฮาก็ แฮงโลมลงวุบแต่ว่าบ่บ่จมนะครับ
เทพชมพูนะครับได้
ดินมันยุบยุบดินมันยุบลงซื่อๆนะครับ
กล่าวนำในการไหว้พระรับศีลเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
ยกมีกยกหยังลงครับตัง ยังพากันเริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับ จับจองพื้นที่ครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ชมกันสอดแจ้งครับพี่น้อง
ครับ ขอการสวัสดีกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง
กับโชว์ที่พี่น้องได้เห็น เมื่อคืนนี้ครับ
ทาง
มาชมกันสดๆ
ผู้ใจบุญหรือว่าญาติพี่น้อง บุญของเฮา
ใช่ครับดึงหลังก็ได้
สำหรับในช่วงนี้เวลาการ
แม่ครับดึงมาหลังก็ได้
เป็นทางการ เดี๋ยวคือว่า สวดที่ได้แล้วแล้วก็สิมาสวด
ถ้าแม่เอามาดึงหลังนี่
เป็นคน
ดึงหลังนี่
ไปว่ากันไปทีหลัง
ฮะ ดึงหลังล่ะดึงหักมานี่ก็ได้นี่ ดึงไม่ยืนอยู่นี่ขึ้นเทิงนี่
พระกาประชาสัมพันธ์ถึง
ป้าพี่เอกกินแกมใช่ปะ
ผมโยงเด้อ
วันนี้มีแต่อิ่มแกมมาบ้านเนี่ยวะ
อยู่ภายในวัดเป็น
เฮ้ยมึงมึงมึงยืมซะมา
พ่อมหาพ่อของเรา มารับหน้าที่
ยืมซะพันหนึ่งเนี่ย
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ขอซะ
ท่านก็มีส่วน
เอาหมุนไปได้ป่ะเนี่ยพันหนึ่งอ่ะ
ผู้หนึ่ง ที่เสียสละ
เอาเอาเงินพันหนึ่งแม่
ที่ทำกิน
โอ้ยมานี่มานี่มานี่
เพื่อสร้างวัดของเรา
นั่นน่ะแม่เงินพันหนึ่งแม่
ประชาสัมพันธ์ถึงท่าน ที่อยู่บ้านหรืออยู่ทางใดก็ก็รีบๆมาทำบุญถึงทาง โบสถ์ของเรา
ครับบรรยากาศ สดๆครับจับจองพื้นที่ นี่ครับร่มเย็น บรรยากาศดีมากครับมื้อนี้ครับ
อ้าวเข้ากราบกราบพระรับศีลทุกคนเนาะเอากราบ
เนี่ยเอายืนไว้ ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
พุทธคณะตาธรรมะเทวตาสังฆตา
ไปเลยไปเลย ไปเลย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 นี่ครับมันแค่มือซื่อครับพี่น้อง
อิมินาสกาเรนะ
พ่อพ่อพ่อ
ตังพุทธังอภิปูชยา
ซ้ำนี่ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องบ่
มะ อ
มันแค่มันแค่หมื่นฟรีซื่อครับ
ิมินา สักกาเรนะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ตั งธัมมัง อภิปู
เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ชยา มะ อิมินา